ฐานเกมเมอร์ ว้าวฟันรัวฟันรัวมันต้องถูกสักอันโดนโดนโดนอ๋อถ้าฟันรัวมันจะโดนง่ายกว่าโอเคมาฟันอุ้ย เขาเหนืออุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยแน่แน่จังหวะแล้วจังหวะ ไอ้เชื่อเฮ้ยไม่โดนไอ้โอ้ยได้สองได้สองอะได้สองมา โอ้34 อะพลังชีวิตเหลือ 34แล้วอะเหลือน้อย
อุ้ยไปเร็ว
เพลงเราใจเพลงเราใจ ไอ้เชื่ออุ้ยแลกมันต้องแลกต้องแลกนี่
โอ้
โอ้ยแขนขาด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเรามาแมปอะไรฮะวันนี้ฮะ
เรามาแมทซามูไรอีกแล้ว
เอา โห แมปสวยฮะฉากนี้สวยมากน้ำเป็นน้ำเลยฮะวันนี้เราจะมาเล่นต่อสู้แบบแนวซามูไรกันนะฮะ
Yes แต่ว่า
โอเค ฮะ
ในเซิร์ฟเนี่ยเรามีแค่2 คนนะ
สองคนเงียบเหงามากเลยฮะแต่สองคนก็มันดีฮะ
เงียบ รู้สึกเหงาเลยเนี่ย
PVP ไปเลยฮะ จะเป็นยังไงมาชมกันเลยนะฮะไปเลยเย่เย่เย่
เออ
เกิดตรงไหนบอกด้วยนะฮะแต่ละโซนจะไม่เหมือนกันเราจะสุ่มเกิดแต่ที่เราหากันให้เจอแล้วก็ฆ่ากันไปตายข้างหนึ่ง
โหลดอยู่จ้า ที่บางมันอยู่
ยังไม่มาใช่ไหมฮะโผล่ตรงไหนวะเนี่ยเสียววะ โผล่ตรงไหน โผล่ตรงไหน
โคตรเสียวคืออะไรฮะ
เสียวมันมาหลอยหลัง
โคตรเสียว เสียว
เสียวมันมาหลอยหลัง
เสียว แล้วมีคำถามนะ
จุดเกิดอะ
ปลาอะไรสุภาพ
ปลาอะไรสุภาพฮะ เอาแล้วปลาอะไรสุภาพแล้วก็เงียบไป
ปลาอะไรสุภาพ
ปลาอะไรสุภาพฮะปลาพูดเพราะ
ผิด
เอ้า
ปลาคาร์ฟแล้วปลาอะไรสุภาพที่สุด
เดี๋ยวนะปลาคราฟอะ
ก็มันคาร์ฟไงมันสุภาพอะ
ครับ โอเคแล้วปลาอะไรสุภาพที่สุดปลาครับผม
แล้วปลาอะไรสุภาพที่สุด ผิด ประทานโทษ
ประทานโทษ โอเคอะ
พันมีเห็นว่าฉันเดินต้อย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 
เฮ้ย ไหนเฮ้ยเห็นอยู่ตรงไหนวะเห็นอยู่ตรงไหนวะ ไหนวะไหนวะ น่าอยู่แสดงว่ามันอยู่แถวนี้แน่เลย เดี๋ยว
อย่าฉันไม่เห็นคุณเดี๋ยวพันหมีขอ
หลอก อะจุดเกิดแสดงว่าจุดเกิดอยู่แถวนี้แน่เลย
ไม่โอ้ยพันหมีขอมันสามารถเปลี่ยนอาวุธได้ด้วยอ่ะสุดยอด
เราจะไปเกิดอยู่แถวศาลเจ้าอ่ะ เกิดอยู่แถวศาลเจ้าอ่ะ แล้วเสาศาลเจ้ามันจะสุ่มอยู่ตามที่ต่างๆแต่เวลาเราเดินผ่านสถานที่สำคัญอ่ะมันจะบอกชื่ออยู่
ผัดหมี่เกิดอยู่ที่ไหนอะ
เดินไปเรื่อยๆมันจะมีสถานที่สำคัญบอกมันก็จะบอกว่าตรงนี้ที่ไหนที่ไหนเงี้ย
ผัดหมี่อยู่ที่ที่มันมีแอ่งน้ำ
แอ่งน้ำเหรอแอ่ง
ใช่
น้ำไหนวะ
ถ้ำผัดหมี่อยู่ในถ้ำ
เหรอ
ใช
ถ้ำเหร่อถ้ำเหรอ
ข้อ อยู่ในถ้ำ
อ๋อนี่ไงถ้ำภาษาไทยชื่อว่าถ้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงอันนั้นแน่เจอแล้วเจอแล้ว
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง เฮ้ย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 อย่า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 ใจเย็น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 
เจอแล้วยังไม่ชักดาบใช่ไหมยังไม่ชักดาบใช่ไหมตายนะตายนะตาย
อย่าอย่าอย่า
จะไปได้จะไปชักดาบเป็นด้วยเหรอเฮ้ยคุยกันก่อนคุยกันก่อนเฮ้ยคุยกันก่อนตั้งท่าก่อนนี่ตั้งท่าก่อนมาตั้งท่า เรามีความเหนื่อยล้าด้วยนะฮะมี stamina ด้วยฮะ ถ้าเราฟันเบิร์ดมันจะเหนื่อยล้าต้องรอสักพักไว้ให้มันขึ้นคืน cooldown กันถ้าเราเหนื่อยแล้วจะฟันดาบไม่ได้ฮะพร้อมยังอ่ะ เราจะโดนตรงไหนดิสุสานไหมสุสานไหม หนึ่งที <laughs> ไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยอย่า สุสาน
กดสองใช้หมัดได้นี่ใช้หมัดเตะต่อยได้
ไม่ไว้ใจคุณ
เอายังอ่ะมาดวลกันมาตรงนี้สุสาน
เดี๋ยวใช้หมัดก่อน 1 2 3
ตั้งการด ต่อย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 โอ้ยต่อยต่อยมาดิวะต่อยต่อยเอา
นี่อะไรเนี่ย
เอา อุ้ย อุ้ยอย่า เอ้ยนี่มาจังหวะ ต่อยต่อยต่อยเฮ้ยมืดโอ้โหฉากมืดได้ด้วยโอ้โหฉากสวยอะต่อยต่อยต่อย ต่อยต่อย
โอ้ยไม่ไหว
พลังชีวิตอยู่ตรงไหนอะพลังชีวิตอยู่ตรงไหนต่อยต่อยต่อยเอาไม่ยอมต่อยเอา ชักดาบมาชักดาบมาชักดาบมาดิวะมา ตั้งการด เอ้ยอ๋อ
โอ๊ย
กันไงถ้าถือดาบอย่างงี้คือมันจะกันไงมันจะป้องลองฟันมาดิ
ฮะ
เอาฟันมาดิไงฟันไม่โดนนะฟันไม่โดนนะ
แล้วกดอะไรอ่ะ
ก็กดฟันไง
อ๋อ
ก็กดฟันอ่ะยังอ่ะเอายังอ่ะเอายังอ่ะ เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
มันยังงงอยู่
เอา test กัน test ปุ่มกันอ่ะฟัน ถ้าโดนหน้าจอจะเป็นสีแดงโดนแบบเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
อะไรเนี่ย
อย่าปล่อยการดดิปล่อยการดมันก็โดนดิ โดนแล้วเข้าเนื้อเลยฮะโดนแล้วเข้าเนื้อเลยนะ
มาดิ
นี่หนึ่งทีอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนสวนโดนสวนอุ้ยอุ้ยอุ้ยแหมจังหวะจังหวะจังหวะแห่งชีวิตนะจังหวะแห่งชีวิต ตึงตึงตึงเพลงก็เร้าใจอะตึงตึงตึง จังหวะแห่งชีวิตจังหวะ มานี่โอ้โหเรียบร้อยเดี๋ยวหัวขาดเลยอ่ะโอ้โหเป็นไงอ่ะโอ้ยฉับเดียวตายเลยฮะอย่างโหด วิฉากมันสวยมากเลยอ่ะแบบเนี้ยโอเคอยู่เนี่ย
ต้นเมเป็นสีแดง
อ๋ออยู่แถวต้นเมเปิลสีแดงเจอแล้วสวัสดีครับมาต้นเมเปิลสีแดงมา ดึง เอายังเอายัง <laughs> อย่าแล้วจังหวะ ถ้าเราจะฟันเราต้องปล่อยการ์ดก่อนโอเคพอปล่อยแล้วถึงจะกดฟันได้ เอ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่โดน นี่เดี๋ยวเอ้ยโดนว่าวเอ้ยเสร็จแล้วปล่อยการ์ด เอ้ยว้าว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 เฮ้ยว้าว
เฮ้ย
ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยกันได้เหรอกันได้เหรอ
ยะ เฮ้ย
กันได้เหรอ
โอ้ยมันรู้สึกบังคับยากเพื่อไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าไม่มีไออะไรนะ
อะไรอะ
ไอกดล็อกหน้าจออ่ะมันจะยากขึ้นเยอะเลยสำหรับ
อะ เอาเหรอเอาเหรอ
มันยากมาก
เอาเลย วัดวัดวัดอุ้ยไม่
อี
ต้องไปเอื้อ
อี โอ้ย
เอื้อเอื้อเอ้ยไม่โดนไม่โดนเลยไม่โดนเลย อ๋อแล้วถ้าเราตั้งการ์ดอะ stamina เราจะลดด้วยฮะโอเคเราต้องปล่อยการ์ดด้วยเผื่อด้วยอ๋อเราต้องบริหารความเหนื่อยล้าด้วยเอาจะไปไหนจะไปไหนฮะจะไปไหนจะไปเอออุ้ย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 ลอยฟันนะลอยฟัน
สุสาน อี
<laughs> จะไปไหนจะไปไหนเฮ้ยเออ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  เฮ้ย
เอ้ยว้าวว้าวว้าว
นี่ หมัดก็พอแล้วหมัดก็พอแล้วหมัดก็พอแล้วต่อยไม่โดนแล้วต่อยไม่โดนทำไมต่อยไม่โดนแล้ว เฮ้ยทำไมตามต่อยไม่โดนอ่ะ เออโอ้โอ้โอ้หน้าจอแดงอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อเหนื่อยเออเพราะฉันเหนื่อยโอ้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 ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย อุ้ยอุ้ยนี่ต่อยอ๋อเราต้องตั้งหลักด้วยเราต้องตั้งหลักด้วยนี่ว่าเราต่อยรัวๆเลยไม่ได้ด้วย
เฮ้ยมีเสียงก็เร้าใจเหลือเกิน
เองเร้าใจไงมันต้องเร้าใจมามันต้องอย่างเงี้ย
เยอะ โอหังแน่จริงก็เข้ามาวันนี้เป็นวันตายของเจ้า
ก็ นี่อุ้ยเสี่ยวป้อวันนี้จะเป็นวันตายของเจ้า
แน่จริงก็เข้ามา
อ๋อต่อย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 อุ้ยอุ้ยพลังหมดโอ้ยโอ้ยเหนื่อยโอ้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 ยต้นเมเปิลสีแดงหลบมาตรงต้นเมเปิลสีแดงก่อน อุ้ยเจ้าชักดาบข้าเหรอเจ้าไม่จ่ายตังค์เหรอกินแล้วจะไม่จ่ายตังค์ใช่ไหมเจ้าชักดาบ
โอหังแน่จริงก็เข้ามา
เจ้าฆ่าพ่อของข้า
ข้าก็ฆ่าเอ้ยอะไรนะเอ้ยเจ้าก็ฆ่าแม่ของข้า
โอ้
ข้าก็เลยฆ่าพ่อของเจ้า
วันนี้เราจะเป็นวันล้างแค้นของเจ้า
เจ้ากรุงเป้า
เจ้ากูเป้าคืออะไร
เฮ้ย
เออเอ้ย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 
ว้า
เรียบร้อยคอขาดเออ
มันดูยาก ตอนนี้พันมีอยู่
อยู่ไหนอะ
อย่ามายุ่งกับข้า
ไหน ถ้าเดินผ่าน
อยู่ในถ้ำ
อ๋อถ้ำ
โอ้ยจมน้ำจมน้ำโอ้ยตายกู
รอด้วยข้ากำลังไปถ้ำนั้นเหรอ
เจ้าไม่เห็นข้าแน่นอน
ถ้ำเหรอเดี๋ยวนะเอา
เจ้าไม่เห็นข้าแน่นอนข้ามั่นใจ
ถ้ำเหรอถ้ำเหรอ
เจ้าไม่เห็นข้าแน่ๆ
ถ้าเดินไปใกล้ๆกันจะได้ยินเสียงดาบ
อยู่ไหนวะ
ไม่บอกไม่บอก มันปีบอกอยู่ถ้ำเหรอต้องไปลอยหลังต้องไปลอยหลัง
อย่า
ต้องเดินอยู่แถวๆนี้แหละต้องหากันไงถ้ามีเล่นหลายๆคนอ่ะถ้าเล่นหลายๆคนเอ้ยได้ยินนะได้ยินเสียงดาบได้ยินเสียงดาบ ได้ยินเสียงดาบ
อย่ามายุ่งกับข้าโอหัง
ได้ยินเสียงดาบไหนวะไหนวะได้ยินเสียงดาบได้ยินเสียงดาบข้าได้ยินเสียงดาบของเจ้า
เจ้าก็เข้ามาสิเจ้ามองไม่เห็นข้าหรอก
ถ้ำอ๋อนี่ไง เฮ้ยอยู่ในถ้ำแล้วอยู่ในถ้ำแล้ว <laughs> อยู่ไหนวะ
ไม่เห็นข้าหรอก
อยู่ไหน ข้าได้ยินเสียงดาบของเจ้า
มาสิโอหัง
<laughs> เฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะได้ยินเสียงฝีเท้าปะ
ไม่
อยู่ไหนมาบอกมา
ข้าไม่บอกเจ้าเจ้าหาข้า
อ๋อไม่บอกก็จะไม่เจอกันนะฮะ
ไม่
<laughs> มันยากแล้ว
ข้าไม่หลอกเจ้าง่ายๆหรอก
แมปแบบนี้เราอยู่สองคนเนี่ย เพราะชานอยู่ชายแต่เอ้ยเสียงดับเสียงดับ
เห็นข้าหรือยัง
ข้าอยู่ชายทะเลฮะ มันมีอยู่ตรงไหนฮะ <laughs> แมปมันใหญ่ อันนี้อะไรอะ
ข้าเบื่อก็เลยนั่งรอเจ้าอยู่ที่ท่าน้ำนนท์
ท่าน้ำเหรอ
เอ้ยไม่ใช่สิท่าประลอง
อ๋อท่าประลองเหรออ๋อ
ที่ประลองข้าจะมาประลองกับเจ้า
มันจะมีลานประลองอยู่ที่หนึ่งโอเคโอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้วโอเค
สนามกีปีกาย
สนามมา กี <laughs> ชื่ออะไรสนามกีปีกายปึ๊บโอเค เพราะฉะนั้นอยู่บนหน้าผา
ยืดข้าจะนั่งรอเจ้า
เจ้าจะยังไม่เห็นข้าหรอก
สมรเทพเอ้ย
เพราะข้าจะแอบมา
สมรเทพอย่ามาหลอยหลังข้าเฮ้ยข้าเสียวตูดเฮ้ยสมรเทพสมรเทพ
เจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าอยู่ไหน
ยืดเส้น
เจ้าไม่เห็นข้าหรอกเจ้าไม่เอ้ย
เอ้ ย
ข้าจะลอยหลังเจ้า เจ้าพลาดแล้วเจ้ายืนอยู่ตรงกลางเจ้าพลาดแล้ว
เจ้าอย่ามาคิดว่าข้าโง่นะ
เจ้า กินเดี๋ยวไม่เจอ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมาประลองกันอีกเอ้ยใจเย็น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 เอ้ยเอ้ยใจเย็นด้วยใจเย็นอ้าว
เออ จะไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟัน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 
ใจเย็น
ไหนไหน
เดี๋ยว
มาประลองมาประลอง
ใจเย็นใจเย็นตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นสามารถกดอันนี้ได้ด้วยนะกด E แล้วก็โค้งคำนับ
มา ไปไหน อ๋ออย่างนี้ได้ด้วยเหรอ นี่
เอ้ยเจ้าอย่าชักดาบออกมาข้ากลัว
มาข้าเก็บดาบของข้าก่อนก็ได้
เอ้ย ไปตรงนู้นเอ้ย
เนาะ
ถอยไป
ดูนะ
เอ้า
เอา ตะกาดรอตะกาดรอ
โอเค
เตะทีนึงเตะต่อยต่อย footwork รอ footwork รอ
เดี๋ยว ไม่ให้ความเคารพ
เอาให้ความเคารพก่อนนะให้ความเคารพมา
เคารพกันเลยนะ 1 2 3
ตั้มสวัสดีครับอาริกาโตอาริกาโต
วัดข้าเนี่ย
โอเค อุ้ยนั่งรอได้ด้วยนั่งรอได้ด้วยเท่อะอันนี้คืออะไรยืด
เจ้าเนี่ยฉันอ่อนดอยข้ารู้สึกเหนื่อยล้า
เดี๋ยวนะ ยืนยังไงก่อนยืนยังไงก่อนอ๋อถ้าเราขยับถึงจะยืนอ๋อ
ก็ จะมาประลองกับข้าใช่ปะ
เอายังอ่ะเอายังอ่ะ
ตัวแม่ตัวหม่ำไม่กลัวอยู่แล้ว
โอเคเรามาเคารพกันก่อนมาเคารพกันก่อน
เอ้ย
โอเค
ใจเย็นเอ้ยรู้นะ
เราเคารพกันก่อน
รู้นะ ทำอะไรอะรู้นะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเราใจสัตย์ซื่อเราใจสัตย์ซื่อ
เอ้ย ซื่อ
กระดึบกระดึบ
เอ้ยอย่า
เราใจสัตย์ซื่อเราไม่มีอะไร
ข้ากลัวเจ้าเฮ้ย
แต่เตะไม่โดน โอ้ตั้งการนะตั้งการนะ
เอาไป
เอามาเรามาเคารพกันก่อนเรามาเคารพกันก่อน ก่อนจะต่อสู้อะเรามาเคารพกันก่อนนับ1 ถึง 3
งั้นเรามาตั้งชื่อกันดีกว่า
ตั้งชื่อว่า
ท่านชื่ออะไรหรือ
ข้าชื่อว่า แน่ๆจะต่อยจะต่อยจะเตะ
เจ้าชื่ออะไรหรือ
ข้าคือแจ็คกี้ชาน
ข้าชื่ออมรเทพ
อมรชื่อไทยจัง ชื่อไทยจัง
อมรเทพ
เอาอย่างฮะ
ข้าชื่ออมรเทพ
นี่
ยินดีที่ได้รู้จัก
โอเค ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันฮะโอเคพร้อมแล้วฮะข้าพร้อมต่อสู้กับเจ้าแล้ว
ข้ารู้สึกไม่มั่นใจแก่เจ้า
ช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหน จาพนมเอาโอ๊ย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 ถีบหนึ่งทีแล้วหนีอะถีบหนึ่งทีแล้วหนีอะไปดิหนีไม่โดนเอามาคัดไม่โดน
นี่แน่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จะไปไหนเตะทีนึง เตะไม่โดนว่าว เตะเอาเฮ้ยว่าวเตะต่อยต่อยรัวต่อยต่อยต่อยรัวเตะต่อยรัว
นี่ ข้ารู้สึกไม่พอใจแก่เจ้า
โอ้ยโอ้ยเวียนหัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดแรงเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนหมดแรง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 แล้วชักดาบหมดแรงแล้วชักดาบ
ท่านอมรเทพทำไมเฮ้ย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 อมรเทพ เฮ้ยเฮ้ย
มาอุ้ยเพลงเร้าใจเพลงเร้าใจ
อะ
เอออุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย ท่านอมรเทพ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจ็บว้าวว้าวว้าวจะไปไหนด้วย
หนีกันหนีกันเฮ้ยเฮ้ยไหนไหนไหน
เฮ้ยฝันเอ้ยว้าวได้ไงวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยว้าวเอ้ยว้าวเออโอ้ยโอ้ยเฮ้ยจะเฮ้ยฝันไม่โดนฝันไม่โดน เออเฮ้ยฝันเฮ้ยไม่โดนว้าวอะว่าไอ้จักรมันว้าวเออว้าอุ้ยโอ้โหหัวขาดเลยอ่ะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โคตรโหด
โอ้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  เฮ้ย
ไหนอ่ะมันมีอยู่ไหนอ่ะ
ท่านอมรเทพ ข้าขอเป็นลูกศิษย์เจ้าด้วย
มา
เฮ้ย
ดวลกันอีกทีแต่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ตามเข้ามาตามเข้ามา
ท่านชื่ออะไรนะฉันจำชื่อคุณไม่ได้
แจ็คกี้ชาน แจ็คกี้ชาน
แจ็คกี้
แจ็คกี้ชานถ้าอยู่ฮ่องกงเรียกเฉินหลงอะ
ชาน ทำไมชื่อมันเหมือนไอตัวแรกตัวเหลืองๆอ่ะ
อ๋อคืออะไรตัวเหลืองๆคืออะไรมินเนี่ยนเหรอ
เออ
มันคนละเวกับแจ็คกี้ชานเลยนะ
เช็คกี้
มาพร้อมแล้วฮะพร้อมแล้วฮะ
เจ้า เช็คกี้เจ้ารู้ชื่อข้าไหม
ชื่อเจ้าชื่ออะไรอ่ะ
เออ
ข้าพร้อมแล้วข้าพร้อม
อมรเทพข้าชื่อ
อ๋ออมรเทพลืมไปอมรเทพข้าพร้อมแล้วพร้อมที่จะดวลกันแล้วเดี๋ยวนะโค้งกำลังก่อนโค้งกำลังก่อนโอเคมาโค้งกำลังพร้อมกันนะโอเคมาเริ่มกันเลยฮะมาเริ่มกันเลยนี่มาโอเค
อ โอเค สีสมอ
สมอ
ข้าชอบเรียกคุณว่าสีสมอ
มา สีสมอใส่เสมอมาแล้วฮะมาแล้วมาเจียมา จะไอ้วนวนอ่ะไอ้แต่เฮ้ยไม่เดี๋ยวล็อกไอ้เดี๋ยว ฝันดีนึงกันนี่นี่เฮ้ยตัวไปแล้วเออโอ้ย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  เออโอ้ยโอ้ยจะฝันไม่โดนด้วยฝันไม่โดน เฮ้ยหมายว้าวว้าวเดว้าวเดเอาว้าวว้าวเออโอ้ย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 จะตายแล้วจะตายแล้วหนีก่อนโอ้ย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 
มาสิ ท่าน ท่าน
ตั้งหลัก เอ้ยโอ้โหไม่น่าผิดจังหวะเลย
ทำไม ท่านรู้สึกอ่อนดอย
อ่อนดอยอ่อนดอยอ่ะเอ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้โหแขนแทบขาดแขนแทบขาด
โอ๊ย
เอ้ยจากไหนแน่จังหวะจังหวะ มันต้องจังหวะต้องมาจังหวะต้องมา นี่นี่คือมาเลยมาเลยอีกทีอีกที
โอ๊ย เออฮ่าฮ่า
ขาดสิ้นแล้ว
ทำไมหัว
หัวหลุดเลยอ่ะโอ้โหฟันโคตรแม่นเลยอ่ะ
ข้า ขอโค้คำนับเจ้า
เราต้องให้เกียรติฮะต้องให้เกียรติอ๋อเกิดตรงนี้พอดีฮะโอเคเปลี่ยนที่ไหมฮะเปลี่ยนที่ไหมฮะเปลี่ยนที่ประลองว่ามาเปลี่ยนที่ประลอง
ให้เกียรติ เอ้ย
มาเปลี่ยนที่ประลองนี่มาบนนี้ตามพระจันทร์มานี่พระจันทร์จะพาไปที่หน้าผาสูง
แป๊บนึง เก็บอันนี้ก่อน
โอเคเก็บดาบกัน
เดี๋ยวโค้คำนับกันก่อนเลย
ฮะ นู่นไงตามพระจันทร์ไปก่อนนี่ไปโอ้ความรักกันข้างบนนี่หน้าผาสูงพระจันทร์จะพาไปที่หน้าผาสูง
ข้ารู้สึกไม่เชื่อใจเจ้า
ข้าไม่มีอาวุธใดๆทั้งสิ้นนะนี่ตามมานี่หน้าผาสูง หน้าผาเอาไปไหนไปไหน ไปไหนพันรีไปไหน อยู่นี่อยู่นี่
ท่าน
อยู่นี่อยู่นี่โอเคนี่หน้าผาสูงหน้าผาสูงอยู่ตรงนี้
เออ
ตามมานี้นี่แสงมันช่างจ้าซะเลยกระโดดดีๆฮะกระโดดดีๆฮะอันเนี้ย
รู้สึกว่าที่ประลอง รู้สึก
ดูตัวอย่างฮะดูตัวอย่างนี่มาตรงนี้ ลูก
โอ๊ยโอ๊ยตกน้ำ
โอเคเอาไปพร้อมกันนี่มาไปพร้อม
ท่าน โอ๊ยโอ๊ยติดช่วยด้วยโอ้
โอ้ติดโอ้ กว่าจะได้สู้นี่คือทางนี้เลยคือทางนี้เลยนี่มาหน้าผาสูงมันจะขึ้นทางนี้ได้ แล้วเอานี่ขึ้นเอา
คุณ
ช่างยากเย็นเหลือเกิน
โอ๊ย
นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มานี่หน้าผาสูงหน้าผาสูง อะไรฮะตามไปเลยฮะ นั่นแหละขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ไปตรงอื่นนะไปตรงอื่นนะดังนั้นนะมาตรงนี้นี่ตรงนี้ฉากสวยตรงนี้ฉากสวยฮะนี่แหละตรงนี้แหละนี่เรามาดวลกันบนนี้ฮะโอเคพร้อมยังฮะ
อ่ะ เออ
1 2 3มาทำความเคารพกันโอเคมา ทำความเคารพกันแล้ว
อืม
จะมาเราต้องมาชักดาบเราชักดาบกินข้าวเราไม่จ่ายตังค์แล้ว กินข้าวเราไม่จ่ายตังค์เราเลยชักดาบอะ มาจังหวะ
หมุนอยู่นี่แหละ
หมุนฟันอุ้ยว้าว
อุ้ย
ฟันนี่มันในฉับเดียวเอ้ยจะว้าว ฟันรัวมันต้องถูกสักอันโดนอ๋อถ้าฟันรัวมันจะโดนง่ายกว่าโอเคมาฟันอุ้ย เขาเนื้ออุ้ย เฮ้ยแน่จังหวะแล้วจังหวะ ไอ้ชื่อเฮ้ยมีโดนไอ้โอ้ยได้สองอะได้สองมา โอ้34 อะพลังชีวิตเหลือ 34แล้วว่าเหลือน้อย
อุ้ยตายเร็ว
เพลงเราใจเพลงเราใจ ไอ้เชื่ออุ้ยแลกมันต้องแลกมันต้องแลกนี่
โอ้
โอ้ยแขนขาด เอ้ยขาขาด
อุ้ย
ยังโหดยังโหด
อ่า เว้ย
มาบนนี้มาบนนี้กระโดดได้ไหมเนี่ย ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ไปที่อื่นได้
ยาฮู
มาตรงนี้นี่ตรงนี้สวยเอาแมตช์สุดท้ายมาแมตช์สุดท้ายหนึ่งสองสามโอเค
หน้าผา
มาชักดาบมาเจอกัน <laughs> ชักดาบ มาแมตช์ตัดสินนะมาแมตช์ตัดสินนะแมตช์ตัดสินนะมาเลยฮะ เฮ้ย ฟัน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 
อุ้ย
ไม่โดนนะฟันฟันไอ้ไม่โดนเลยนะไม่โดนนะ ฟันเราวิถีซามูไรเราต้องฟันนะ เฮ้ยจะไปไหนจะไป
จังเลยจังเลย
จะไปไหนจะไปไหนวิถีซามูไรอะมาวิถีซามูไรอะวิถีซามูไรไอ้จะไอ้จะนี่มา
เออ
วิถีซามูไรมีว้าวว้าว
อุ้ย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 
ว้าวจะไปไหนซามูไรจะซามูไรจะไปไหนไปไอ้ว้าวว้าวได้ยังไง ว้าวว้าวเอ้ยเอ้ยเอาฟันเอ้ยทำไมไม่โดนเอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าเนื้อสองเม็ด ว่าเอ้ยว้าวเอ้ยโอ้ยเฮ้ยจะตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยจะตายเฮ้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 ยตั้งหลัก
เย้
ตายเลย
ข้าขอคำรับเจ้า
มาลาคุณผู้ชมมาลาคุณผู้ชมโอเคฮะ
โอเคฮะ
เป็นไงบ้างฮะสนุกไหมฮะ
เออ สนุกมากเลยอ่ะแล้วก็กราบขอบคุณที่ทุกคนมาดู
เยอะ โอเคฮะ <laughs>
ถึงตอนนี้ด้วยนะ ดูถึงจบเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะวันนี้เราสองคนต้องไปแล้วนะโอ้โห
ได้ค่ะ เย้
เราต้องไปแล้วนะฮะบ๊ายบายเย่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 
เย้
โอเค
เสียงท้าประลองดีๆจังเลย
เย่ ChanGamer